สวัสดีค่ะเทรดเดอร์ทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะได้เก็บกำไรกำไรกันบ้างหรือเปล่าเอ่ยโอ้ยนะคะ ตื่นเช้ามาก็เป็นไงคะโอ้สนุกสนานเลยเนาะเพราะว่ากราฟเนี่ย บินขึ้นมาเลยใช่ไหมคะ บินขึ้นมาถึง เจ็ดสิบเจ็ด เลยทีเดียวนะคะ ใครที่ จองเปิด buy ไว้ตามแนวรับต่างๆนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ ตามราคาที่โค้ชให้ไปนะคะ ทีนี้เรามาดูค่ะวันนี้นะคะกราฟจะเดินทางไปที่ใดอย่างไรยังไงนะคะ ด้วยเหตุผลอะไรบ้างนะคะ ก็คืออย่างแรกเลยนะคะ ที่โค้ชมองเห็นก็คือว่านะ ก็คือว่ากราฟ break นะ break pattern อ่า break pattern นะคะเนี่ยค่ะเบรกออกมาแล้วเปรี้ยงใน volume เมื่อเช้านี้แหละนะ เราก็เลยคิดว่าเขาน่าจะมา retest นะคะ retest ได้สองจุดก็คือจุดนี้เลยนะคะ จุดนี้เลยก็คือ เจ็ดสิบ นะ ราคา สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แถวนี้แล้วขึ้น ขึ้นมาที่ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง แปดสิบสาม แล้วลงมาใหม่หรือเปล่า เออ ลงมาใหม่นะคะ แบบนี้ถ้าไม่ผ่านถ้าไม่ผ่านนะ ถ้ากราฟขึ้นมาแล้วไม่ผ่าน สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง แปดสิบสาม เนี่ย กราฟมีโอกาสที่จะเทลงมา take ใหม่นะคะ เทลงมา take ใหม่ที่ราคา สองพันหนึ่งร้อย หกสิบสาม ถึง หกสิบ นะคะ หกสิบสาม ถึง หกสิบ ก็มีโอกาสที่จะมาถึงโซนนี้เนาะ มีโอกาสที่จะมาถึงโซนนี้อยู่นะคะ แต่ถ้านะคะ แต่ถ้า กราฟแบบว่าขึ้น ขึ้นไปแล้วผ่านนะคะ ผ่านราคา สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ขึ้นมาไปถึงนู่นเลยนะคะ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ อะไรไปนู่นนะคะ ก็ชัดเจนเลยว่ากราฟมีเป้าที่จะไปถึงนะคะ สองพัน สองพันสอง เออ สองพันสอง สองร้อยสิบสอง สองพันสองร้อยยี่สิบสอง อะไรไปนู่นเลยนะคะ ก็ ก็มีสิทธิ์ที่จะไปตรงนู้นนะ ถ้าเกิดว่าเขาเบรกตรงนี้ขึ้นมาได้ แน่นอนค่ะว่าเขาไปใน ใน เอ่อ โครงสร้างของอะไรนะคะ อย่างแรกเลยถ้าเกิดว่าเขาไปอย่างที่ว่าเขาก็อาจจะเป็น head and shoulder เนาะ ใช่ไหม head and shoulder ก็บินขึ้นเลย ใช่ไหมคะ แบบนี้นะ หรือจะไปแบบ expanding ล่ะ เออ ถ้าจะไปแบบ expanding นี่มันก็เราก็ต้องมานั่งนับคลื่นนับเวฟกันใหม่นะ ถ้าจะไปแบบนั้นนะ ตรงนี้ก็จะเป็น A เนาะ B C ก็ขึ้นมา D อ่า ตรงนี้เป็น D ไป แล้ว E ก็อาจจะอยู่ข้างล่างนี้นะคะ อาจจะลงมาถึงเทคเก่าเลยนะคะ ก็คือราคา สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก แล้วค่อยบินขึ้น แบบนี้ก็ได้นะคะ เออ แบบนี้ก็ได้นะ นะคะ ก็คือเพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเขาเบรกตรงนี้ไป เขาเบรกตรงนี้ไป นั่นหมายความว่าเขาอยากขึ้นนะคะ แล้วก็ follow buy ได้นะคะ ถามเล่น sell ได้ไหม ได้ค่ะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกราฟลงมาถึง ร้อยหกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม หรือไม่ก็ ห้าสิบหก เนี่ยมันก็ไกลอยู่นะนะคะ เราเล่น sell ได้ แต่ว่าเราจะเล่น sell ตอนไหน เราจะเล่น sell ตอนที่เขาเบรกลงมาแบบนี้ค่ะนะคะ ถ้าเขาไม่ผ่านนะ ถ้าเขาไม่ผ่านเขาก็จะลง แล้วก็ ขยับเข้าไปดู time frame ลึกๆนิดนึง แต่ดูลักษณะแล้วนะคะ น่าจะตั้งฐานเพื่อที่จะขึ้นมากกว่าเนาะเพื่อที่จะขึ้นมากกว่า ก็รอดูโค้ชอาจจะ follow buy นะคะโค้ชอาจจะ follow buy แต่ว่ารอให้กราฟปีนราคาก่อนนะ ปีนราคาสัก สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม เนี่ย แล้วย่อลงมาก็คือ buy ขึ้นไปนะคะ อย่างน้อยๆ เก็บที่ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง แปดสิบสาม นี่ก็ได้เป็นพันจุดนะ แต่เราเก็บกันแค่ สามร้อย จุดเนาะนะคะเดี๋ยวโค้ชให้ราคาไปนะคะ สิ่งที่มองเห็นตอนนี้ก็คือว่ากราฟ breakout ค่ะนะคะ breakout pattern นี้ อืม breakout pattern นี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวดูว่าเขาจะทำอย่างไรต่อได้บ้างนะคะ ก็คือจะ follow buy นะคะ follow buy มากกว่าเนาะโอเคค่ะนะคะ เดี๋ยวโค้ชให้ราคาไปนะคะ แล้วก็ลองพิจารณาตั้ง limit ไว้เพื่อมาแล้วเกี่ยวขึ้นไป ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเวลาเทรดนะคะ แนวรับที่สำคัญนะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะนะคะหกสิบถึงหกสิบสามเนี่ยเป็นแนวรับที่สำคัญอยู่นะ อืมนะเขาจะทำอะไรเขาก็น่าจะน่าจะเกรงใจราคานี้อยู่นะคะ ส่วนราคาเนี้ยเป็นราคาเป็นราคา low ต่ำเนาะเป็นราคา low ต่ำนะคะ ก็ก็คิดว่า เอยถ้ามา take อีกทีหนึ่งอาจจะเป็นแบบ W เนาะ double bottom อะนะคะได้นะคะ หรือเอ่อถ้าไม่มา take อีกทีหนึ่งมาได้แค่ร้อยหกสิบถึงร้อยหกสิบสามเนี่ยก็อย่างที่บอกนะคะน้องอาจจะเป็น head and shoulder อะไรอย่างนี้ ถ้ามองแค่มุมนี้อาจจะเป็น head and shoulder อะไรอย่างนี้ค่ะ โอเคนะนะคะ ก็หวังว่าทุกท่านนะคะ ได้พิจารณาการวิเคราะห์ของโค้ชไปประกอบกับการตัดสินใจในการเข้าเทรดของตัวเองเนาะเก็บกำไรเยอะๆนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะค่ำคืนนี้ลาลาอีกแล้วนะคะหนึ่งทุ่มตรงนะ เรามาเจอกันเหมือนเดิมเลยนะคะหนึ่งทุ่มตรงนะคะ มาได้วิเคราะห์กราฟไปด้วยกันเรียนรู้การเดินทางของกราฟไปด้วยกัน แล้วก็เก็บกำไรไปด้วยกันนะคะขอให้ทุกคนเก็บกำไรเยอะๆนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ